สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อครับ สวัสดีสบายดีจ้า พบพ้อกับบ่าวจอนนี่กันแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาฟันสาน แล้วก็สิไปเก็บยอดสะอ้อยพี่น้องไปแกงกินสวย ตอนนี้จอนนี่ก็อยู่ป่าสานพี่น้อง สานหลายหลาย อยู่กับแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ฝนก็ตกสากกะเซาเปียกเบิด เปียกทั้งแม่ทั้งจอนนี่ทั้งน้อง ฟันแล้วแม่เอ๊ะ
น้อยน้อย น้อยใหญ่นี่ก็
ทางดีอยู่บ่ ถ้าเอาโลดแซ่บอยู่ดอก สานรสชาติเอาขมๆ พี่น้อง แต่จอนนี่มัก เอาไปอ่อม อ่อมใส่หมู อ่อมใส่หยังนี่ก็แซ่บ พี่น้อง สานก็หลายหลาย แถวนี้จะเป็นป่าสาน จักหน่อยเราจะไปป่ายอดสะอ้อย เอาไปตัดกันนะ ยอดสะอ้อยเอารสชาติหวาน อันนี้จะเอารสชาติขม ตัดกันก็สิบ่ดีกิน เอาไปแกงกินสวยเลยพี่น้อง เพราะว่าตอนสวยบ่ได้มีหยังกิน เฮ็ดอันนี้ละกิน แกงใส่ปลาแห้ง เอ้ย ปลาอันเฮาก็มีเนาะ ปลาโต เฮาก็ไปใส่ปลาโต ขังไว้ในหม้อนะ พี่น้องเคยกินอยู่บ่เนาะ หน่อสานนี่เนาะ คนที่มาทางมาฟันสานก็มาเกือบซุมื้อพี่น้องเอ้ย มาดุดุมาฟันสานก็ได้ แต่สานก็หลายคือเก่าแหละ ธรรมชาติพี่น้อง ปลอดสารพิษ กินก็แซ่บ เบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ หน่อสาน ผู้บางคนก็บ่ฮู้ แต่ทางภาคอีสานก็สิฮู้พี่น้อง ทางอยู่เนาะแม่เนาะ จะหน่อนี้
หน่องามอยู่บ่
หน่อบ่งามแม่ก็สิบ่เอาดอกพี่น้อง คันหน่อใดบ่ทางนะ ไปก็ขี้คร้านซอกขี้คร้านปอกอะนะ เฮาสิเลือกเอาแต่หน่องามๆ หน่อทางๆ ปอกก็สิได้หลาย ตอนนี้ก็ได้กินข้าวแล้ว ยุงก็หลายหลาย ยุงสิหาไปกินเลยพี่น้อง ใครบ่ได้มากินขมอะพี่น้องก็แซ่บเนาะสานนะ ใครบ่มักขมก็บ่แซ่บ หวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้องเอ้ย ผักจอกผักจั่นก็หลายอยู่ ที่เลาะเก็บหมดนี่แหละพี่น้อง ผักจอกผักจั่นผักอันนั้นเด้ หน่ออันหน่อเหลาก็เอารถมาแม่ไปแกงเมือใส่กัน หน่อลาวแถวนี้ก็คือว่ามีอยู่ก่อนนะ คือว่าหลายอยู่
ติดเฮาพุ้นหลายอยู่ ติดต่อมันทั้งบ่
เห็ดพุงแลนก็แม่น เอาแล้วนะแม่
ไหน
เด้
ไหน
เด้ เด้ เท่านั้นแหละเด้ ดอกเดียว ดอกเดียวหั่นติ เห็ดพุงแลนพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง เอาไปแกงใส่พี่น้อง เห็ดพุงแลน ผักจั่นพี่น้อง เอ๊ะ เก็บมาจากจั่นนะ
เก็บเอานะ เก็บเอานะ
สบายดี
นี่ เก็บใส่กันมา
เก็บซอยมันเลยแม่ ผักจักจั่นพี่น้อง หาเก็บผักเก็บหญ้าไปแกงกิน แม่นหยังก็สิเก็บเอาให้เบิด เห็นหยังก็พี่น้องให้กินได้ พี่น้องก็บ่ฮู้ เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งดู ผักจักจั่นเป็นจั่งใด อันเด้ พี่น้อง ผักนี่คือผักจักจั่น เอาไปแกงใส่สานใส่ยอดสะอ้อยแซ่บ แกงเมือดกันหลายๆ อย่างพี่น้อง แนวละน้อย บ่เอาหลาย เอาแนวละน้อยก็พอ ไปเบิ่งยอดสะอ้อยดูมีอยู่บ่แม่ ผักจักจั่นเห็นต้นอื่นเขาเก็บเอาอีก
ยอดสะอ้อยอยู่ไหน
เก็บเอาผักจักจั่นก่อนค่อยไปฟันอันเอายอดสะอ้อยก็ได้ หลายอยู่ อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเอ้ย มาหาอยู่หากิน ไปแกงกินสวย มาเลี้ยงงัวหั่นแหละ มาเลี้ยงงัว วันนี้พะยากินข้าวก็เลยหาแนวไปเฮ็ดกิน ได้หลายโลด เบิดแล้วบ่ เดี๋ยวก่อนนั้นเด้ พอก่อนก็ได้ไปเอา
พอแล้ว
บ่ อันบ่ค่อยหั่งเด้ พอแหละ ไปหาเอาแนวอันนั้น ยอดทางๆ งามๆ พุ้น ยอดบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง ไปหาเอาแถวบ่อนใหม่ ฮอดป่ายอดสะอ้อยแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือป่ายอดสะอ้อยของเฮา เก็บเอาพี่น้อง เก็บเอาแล้วจั่งค่อยมาซ่อมก็ได้ ยอดสะอ้อยบ่ค่อยงามเลยพี่น้องแถวนี้นะ ยอดน้อยน้อย แต่ว่าแซ่บแฮงหวานอ๋อ รสชาติจะออกหวานๆ แซ่บ
ไป ไปต่อ
ซ่อมก่อนก็ได้ใช่ปะ เต็มขมองแล้วเด้ เต็มกระมองลายพี่น้อง บัดซ่อมออกมาได้น้อยเดียวเด้นี่ เต็มแต่เบอร์ก้านนี่น้อยนึง
หักซ้ำ
หักซ้ำบ่ <laughs> มื้อนี้จอนนี่สิลงคลิปช้าพี่น้อง บ่มีเน็ตจอนนี่นะ มื้อนี้มาเลี้ยงงัว เมือก็ค่ำๆ จักหน่อย แล้วค่อยได้เมือ มางัวก็งัวเกิดลูกปะพี่น้องเอ้ย มานะ จนหันจนย่างได้แหละ ซอกหาเบิ่งแม่เอ๊ะ มีอยู่บ่
ของมัก
ถือว่ามีหลายอยู่ ฮะ
ของมักบ่ได้กินนะ
น้องงัวฮะ โอ้ย ยอดงามๆ ยอดนี้
ตัวนี้งาม
พี่น้องงามๆ น้องงัวของมักพี่น้องเอ้ย ตอนนี้อยากกินน้องงัวก็บ่ได้กิน ซั่วแซ่บๆ เนาะ เมื่อคืนนี่ก็ได้กินอยู่ แต่ว่าเพิ่นแบ่งให้น้อยเดียว กินบ่สะใจ คันงัวเจ้าของเกิดกะว่าสิกินให้สะใจ ผัดบ่ได้กินน้องซ้ำ ทีแรกจอนนี่มา มื้อนี้จอนนี่ว่าสิมาเอาเมือบ้านพุ้นเด้ ไปเลี้ยงอยู่บ้าน แต่เพิ่นเกิดก่อนก็บ่ได้เอาเมือซ้ำ ไปซอกเบิ่งอีก พากันวนป่าวนดง ป่าก็ฮกๆ พี่น้อง พาจะเอาไปแล้วบ่แม่ อยู่ป่ายอดสะอ้อยพี่น้องเอ้ย ยอดสะอ้อยตัวนี้ก็สิไปเอาหน่อเหลาต่อ หลายอย่าง ตื่มแนวละน้อย บ่เอาหลายดอก ยอดน้อยนี่พี่น้อง บ่ค่อยอยากเอาเนาะ เบิ่ง งามอยู่ปะ เด้พี่น้อง อันนี้คือยอดสะอ้อย ตัวนี้มักกินที่สุดคือยอดสะอ้อย ยอดสานเนาะ อันตัวนี้บ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าแม่จอนนี่จะมัก นี่เอ๊ะ ยอดทางในเข้าไปเอาไป เด้ อันเด้ ข้างหน้า อันเด้ หมากระวนพี่น้อง แม่จอนนี่มักยอดสาน เพิ่นมักออกขมๆ หน่อยนึงหั้นนะ จอนนี่เพิ่นมักยอดสะอ้อยหวานๆ ก็ไปแกงปนกันก็แซ่บ เอาใส่กระมองนะ ให้แม่ซ้อม เห็นสานก็เอาสาน เห็นยอดสะอ้อยก็เอายอดสะอ้อยพี่น้อง เพิ่นออกปนกันบางเทื่อกะ โอ้ย ยอดคืองามแท้แม่ ยอดใหญ่ๆ เนาะ
ไปต่อวันนี้
ไปต่อพี่น้อง ยังเลาะไปแบบนี้แหละ เห็นกับฟันเอา แวะเอาเบอร์สโกพี่น้อง แล้วค่อยไปฟันเหลาต่อ สานตัวนี้ก็เอาแล้ว ยอดสะอ้อยก็เอาแล้ว จะไปฟันเหลาต่อ ก่อนไปเอาเหลาก็แวะยอดสะโกก่อน เอาไปห่มเสื้อขาวอีพ่อนะแม่เนาะ
แม่น ไปฝากพ่อ
เอาไปฮักยาพี่น้อง เอาไปตำตำใส่กันหลายอย่าง มีหยังแน่ก็
บ้านซน
บ้านซนแล้วก็ใบสะโกอันนี้เนาะ
แม่น แล้วก็เบอร์ใบกล้วยตองตีบ
กล้วยตองตีบ เป็นกล้วยตองตีบจะเป็นอัน
เป็นยา
เป็นเอามาหมกให้พี่น้อง เอามาห่อนะ เพราะว่าจะเป็นฮักยา ใส่อันแน่กันเนาะ ใบหยังก็ใบนาคขนาดแม่ ใส่ใบนาคแน่พี่น้อง ใบนาคที่เพิ่นนั่งกำนะแม่ เพิ่นก็ลุกเพิ่นสิเอาใบนาคมานั่งกำนะ เถิงอยู่บ่ เอ๊ะ เอ๊ะ สูง
นี่แม่ดู
พอแล้วบ่แม่
พอละ ไป
ไปฟันสาน เอ้ย บ่แม่นฟันสานว่าซั่น <laughs> ฟันหน่อเลากันเลย โอ้ย แมงเลื่อม เอ๊ะ จะเอาไหม ได้แมงเลื่อมอีกแล้วพี่น้อง เอาปีกไปเหน็บใส่อันฝาติบข้าวงามงาม เมื่อนี้ได้สามโต เอามือฮอดเฮือนละไข่ ไปฟันหน่อเลากันพุ้นบัดนี้นะ พี่น้อง อันนี้ก็คือหน่อเลา มีไผเคยกินแกงหน่อเลาอยู่บ่ แกงใส่อันดอกแค หมากแคน่ะแซ่บแซ่บพี่น้อง
หน่อสานก็แซ่บคือกัน
แกงใส่หน่อสานก็แซ่บ มันขม เอาขมๆ ตัดเนาะ เพราะว่าอันนี้ซออกส้มๆ
ใส่หน่อสานแซ่บ แซ่บแหละ
แม่น ใส่หน่อสานแฮ่งแซ่บ หน่อสานออกขม ยอดสะอ้อยออกหวาน หน่อเลาออกอันส้ม สิตัดกันหั้นนะพี่น้อง แกงใส่กันก็แซ่บ
ตัดลงมา
นะแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่าอันนี้สิออกขมส้มๆ พี่น้อง หน่อเลานะ อันหนึ่งหวาน อันหนึ่งขม อันหนึ่งส้ม แกงใส่กันก็แซ่บ รสชาติออกมาก็แซ่บ ตัดกันก็สิพอดี เอ๊ะ ยอดผักม่วงเก็บเอาเลย เอ๊ะ นี่ เห็นผักก็เก็บเอาพี่น้องเอ้ย ตัดเอาไปเข้าไปปอกอยู่เฮือนพี่น้อง ฝนก็สิตกอีกแล้ว โอ้ยเนาะ <laughs> เมื่อยเด้นำฝนนี่นะ พี่น้องถามว่าบ้านจอนนี่คือน้ำดีแท้ เวลาน้ำมาน้ำบ่ท่วมบ่ บ่ท่วมนะแม่นเนาะ เพราะว่าเขามีภู ภูอ้อม บ้านจอนนี่บ่เคยท่วมจักเทื่อดอกพี่น้อง อย่างหลายก็น้ำมาก ท่วมทุ่งนาแป๊บเดียวก็แห้งเนาะ แห้งไวอยู่ บ่เกินมื้อนึงพี่น้อง คันน้ำมาฟ้าแดดใส่มื้อเดียวก็โยบ หลายๆ คนจะเคยกินอยู่บ่เนาะ หน่อเลาพี่น้องเอ้ย
ตกเนาะ ยุง
แม่น บ่เอาหลายพี่น้อง เอาแนวละน้อยไปแกงใส่กัน หลายอย่างกะหลายเนาะ แซ่บแล้วเรากินละล่าก็แซ่บ โอ้ย ฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย ย้านเด้ ฮ้องแฮงๆ สิอันกินเมือตามทางอยู่ดอกพี่น้อง หน่อเลานี่นะ <laughs> กัดกินลิ้น เทื่อสิฮอด เทื่อสิแกงสิเบิดซะบ่ หญ้าพันธุ์ก็แกงได้เด้พี่น้อง แซ่บคือกัน รสชาติออกส้มๆ คือกัน นี่อันต้นใบน้อยๆ ต้นน้อยๆ นี่จะเป็นหญ้าพันธุ์ เพิ่นมักปลูกให้งัวให้ควายกิน ส่วนหลายงัวกินแล้วมักเจ็บท้องนะแม่เนาะ หญ้าพันธุ์นะ ส้ม แต่งัวมักกินได้พี่น้อง ส้มๆ แฮ่งมักนะ งัวมักกินแบบส้มๆ แบบฝาด
พอบ่ นี่อะไรบ่
กะว่าพอแกงนี่แหละ
มาไปได้ถุง
ได้สุมนั้นเด้ หก หกพี่น้อง ให้น้องตัดลงมาเอา ให้แม่เป็นคนซ่อม ตกอีกแล้ว ฝนในโทรศัพท์มันสิเปียกแหละ ลูกสาวแม่ก็ดื้อๆ ไปใส่กับไปนำ ตัดลงมาเอะ ให้แม่ซ่อมเอา ซอยกันพี่น้องเอ้ย จะได้กินไวๆ ให้แม่สุมน้อยๆ นี่เด้ อย่างงาม เอาโลด เอาน้อยอย่างแซ่บ สุมน้อย อันนี้สุมน้อยๆ นึง ใส่ก็ขึ้น เก็บมาไหมผักบวงนะ เก็บมาใส่กันโลด หลายอย่างจะค่อยแซ่บ
พอแล้วบ่เอ๊ะ
พอแล้วก็พอเอ้ย หลายเติบไปได้หลายอย่าง น้องเฮาก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ยอดสะอ้อย ยอดสาน หน่อเลา จะเอาไปแกงพี่น้อง บ่หลาย อย่างละน้อย เอาไปแกงกวมกัน ก็ไปเก็บผัก หมากบวบบางอย่างมาตื้มหั้นนะพี่น้อง จั่งซั้นช่วงนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นี่เด้อ แล้วก็ขอขอบใจ FC ทุกผู้ทุกคนเด้อ สบายดี สวัสดีครับ